ที่เขาจะขายเขาก็ไปชิม
อา
เยาวราชบ้าง ตรงไหนว่าอร่อยแกก็พาไป
ค่ะ
พอจะได้ขายเนี่ยแปะพาชิมขาหมูจนเบื่อเลยอ่ะ
แล้ววันแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ขายดีมาก
อุ๊ยจริงอะอ๋อแล้วเคยมีคนมาออร์เดอร์เยอะสุดพอจำได้ไหมคะ
ใช่ 100 กล่อง10 โมง
10 โมงกี่โมงหมด
10โมงนี่คือเราหมดก่อน10 โมงแต่ว่าเราจะเก็บอะไรเสร็จก็ประมาณ10 โมง
เดี๋ยวตั้งร้าน 7:30 10 โมงหมด
ใช่ ใช่ไม่พอขายอ่ะ
อ๋อแล้วทำไมไม่ทำให้เยอะขึ้นนะคะ
เต็มที่ของเราแล้ว
คือมันวางได้เท่านี้
หม้อต้มมันเต็มหมด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Foodie Girl ค่ะพี่ก้อยนะคะวันนี้พี่ก้อยมาอยู่บริเวณถนนตีทองเขตพระนครค่ะแล้วก็จุดที่ยืนอยู่เนี่ยนะคะตรงนี้ซ้ายมือพี่ก้อยเนี่ยคือวัดสุทัศน์เลยค่ะสำหรับร้านที่เราจะมากินกันวันนี้นะคะเขาเป็นร้านเล็กๆที่มีคนแนะนำเข้ามาค่ะพอพี่ก้อยไปดูรีวิวแล้วนะคะเมนูของเขาค่อนข้างน่ากินเลยเป็นเมนูขวัญใจมหาชนแล้วก็ขวัญใจตากล้องด้วยค่ะแต่ว่าของเขาเนี่ยสูตรจะแตกต่างจากที่อื่นสูตรเขาจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะแต่ก่อนจะไปนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยพี่ก้อยกดไลค์กันคนละ1ไลค์นะคะเช็คดูนะคะว่ากดติดตามแล้วหรือยังถ้ายังไม่ได้กดติดตามกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ค่ะสามารถพูดคุยทักทายสร้างบรรยากาศดีๆได้ในคอมเมนต์เลยนะคะถ้าทำกันครบหมดแล้วเดี๋ยวไปกินพร้อมๆกับพี่ก้อยเลยค่ะไปด้วยกันเลยค่ะ พี่ก้อยมาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วค่ะต้องดึงตัวมาขอเวลาแป๊บเดียวเลยเพราะว่ายุ่งตั้งแต่เช้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้อยค่ะเจ๊ชื่ออะไรคะ
ชื่อกอยค่ะ
เจ๊กอยเหรอจ๊ะแล้วร้านเจ๊กอยชื่อร้านอะไรคะ
ขาหมูเห็ดหอมน้ำใสไร้ไขมัน
โอ้โหยาวมากเลย
ใช่
เห็นมีห้อยว่าวัดสุทัศน์ด้วย
ใช่
ค่ะเจ๊กอยเปิดร้านปิดร้านกี่โมง
เปิด 7:30ปิดบ่าย 2
7:30เลยเหรอคะปิดบ่าย 2 เปิดเช้ามากเลยนะเจ๊
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะแล้วมีวันหยุดไหมคะ
มีหยุดอาทิตย์จันทร์2 วัน
อาทิตย์กับวันจันทร์ค่ะ เจ๊ขายอะไรบ้างคะ
ก็ขาหมูอย่างเดียวแต่ว่ามีทั้งเต้าหู้มีไส้แล้วก็คาจัก
คากิ
คากิ
แล้วสูตรของเจ๊กอยเนี่ยคือต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
ไม่เค็มแล้วก็ไม่หวานจัด
ไม่หวานกลางๆ
กลางๆน้ำใสๆของเรามีเห็ดหอมด้วยแล้วเราของเราก็จะมีเหล้าจีนด้วย
ค่ะ เหล้าจีนด้วยใส่ทำไมอะคะ
ใช่ ใส่ดับกลิ่นคาวแล้วก็จะทำให้น้ำหอมเพิ่มขึ้นไปอีก
หอม อ๋อช่วยได้เลยใช่ไหมคะ
โอ้โหหอมมากเลยเวลาใส่ลงไป
ค่ะ ไอ้คำว่าน้ำใสนี่คืออะไรอะคะ
คือน้ำที่เราต้มอ่ะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเอาออกมาขายแล้วก็ค่อยๆช้อนมันออกช้อนจนหมดเลยจนไม่มีไขมันลอยอยู่
อ๋อคำว่าไร้มันคือน้ำจะไม่มัน
คือน้ำจะไม่มันเลยขาหมูที่ไหนทุกที่ไหนก็มันหมดแหละ <laughs> แต่ว่าน้ำของเราเนี่ยมันไม่มัน
<laughs> นั่นน่ะสิ ค่ะ
ตักเอาไปแช่ตู้เย็นก็ไม่มีมันไม่มีไขมัน
ก็คือไม่เลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ไม่เลี่ยนตัวหมูมันมันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่น้ำของเรามันไม่มันบางทีลูกค้าสั่งข้าว1 จาน
อืม
ขอน้ำขาหมูไปซดด้วย
อ๋อซดได้เลย
ใช่ ซดได้เลย
ซดได้เลยที่นี่ใช่ไหมคะและเห็นบอกว่ามีใส่เห็ดหอมด้วย
ใช่ ใส่เห็ดหอมด้วย
ค่ะมีเครื่องอย่างอื่นอีกไหมคะเมื่อเช้าเห็นเขาพูดบอกว่าวันนี้เต้าหู้ไม่มีอ๋อก็เลยไม่มีกินวันนี้โอ้โหเสียดายจังเลย
แต่วันนี้เต้าหู้หยุด <laughs> ใช่
เจ๊กอยขายตรงนี้มาตลอดไม่เคยย้ายไปที่ไหนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ขายตรงนี้ตลอด
แล้วเป็นคนย่านนี้เลยตั้งแต่เกิดไหมคะ
ตัวเองเป็นคนฉะเชิงเทราแต่แปะก็เป็นคนที่นี่
แล้วพอแต่งงานก็เลยมาอยู่ตรงนี้มาทำมาหากินกันตรงนี้แล้วอาแปะเนี่ยเขาไปเอาสูตรมาจากไหนคะ
มาอยู่ตรงนี้ ใช่ อาแปะเขาคิดเองเขาอาแปะเขาเป็นคนชอบทานเขาก็เห็นขาหมูร้านไหนก่อนที่เขาจะขายเขาก็ไปชิมเยาวราชบ้างตรงไหนว่าอร่อยแกก็พาไปพอจะได้ขายเนี่ยอาแปะพาชิมขาหมูจนเบื่อเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่อาแปะกับพี่กอยอ่ะไปชิมมาจนทั่วแล้วอ่ะก็มาเปิดร้านแล้ววันแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ขายดีมาก
อุ้ยจริงอ่ะ
ใช่
เหรอ
10 โมง
10 โมงกี่โมงหมด
10โมงนี่คือเราหมดก่อน10 โมงแต่ว่าเราจะเก็บอะไรเสร็จก็ประมาณ10 โมง
เดี๋ยวตั้งร้าน 7:30 10 โมงหมด
ใช่ ใช่
อ๋อ
ไม่พอขายอ่ะโอ้โห
แล้วทำไมไม่ทำให้เยอะขึ้นนะคะ
มันเต็มที่ของเราแหละ
คือมันวางได้เท่านี้
ไม่มันหม้อต้มมันเต็มหมด
ค่ะอ๋อแล้วเคยมีคนมาออเดอร์เยอะสุดพอจำได้ไหมคะ
100 กล่อง
100 กล่อง
เอาทำตรงหน้าร้านนะประมาณ100 กล่อง
ทำทันไหมคะ
ทันค่ะ <chuckles> ต้องทันใช่
<laughs> ค่ะ พอบอกได้ไหมเคล็ดลับจริงๆอ่ะไม่เอาวัตถุดิบดีอ่ะทำไงถึงแบบว่าลูกค้าติดตรึมขนาดนี้
ขายของมาตั้งแต่เริ่มอ่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่เคยทะเลาะกับลูกค้าไม่เคยขัดใจลูกค้าเลยลูกค้าอยากได้อะไรลูกค้าเหี้ยวขนาดไหนอ่ะเราเอาอยู่หมด
คือเจ๊กอยเป็นคนใจเย็นดูบุคลิกก็เชื่อค่ะอันนี้คือเคล็ดลับเลย
<chuckles> ใช่ ใช่
มาครบหมดแล้วค่ะโอ้โหชีวิตคลาสสิกมากเลยกินข้าวขาหมูในตอกเล็กๆจะเรียกว่าเป็นร้านลับได้ไหม
เขามีชื่อตอกด้วยนะเนี่ย
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
จำไม่ได้เดี๋ยวต้องถามเจ๊เข้ามาอีกที
เหรอ
อ่า
ยากเหรอ
มันไม่ยากหรอกแต่จำไม่ได้
<laughs> โอเคงั้นขอติดไว้นิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมาบอกชื่อตรอกนะคะมาดูนะวันนี้พี่ก้อยกินอะไรบ้างนะคะจานแรกเข้าสู่
<laughs> อืม
session แรกเลยคือข้าวขาหมูเนื้อหนังไส้เห็ดหอมจานนี้60 บาท
จริงๆเขาจะมีผักชีนะมันพอดีมันหลังตรุษจีนไงผักชีหมด
ผักชีแพงด้วยเนอะ
อืม
แล้วก็เต้าหู้เนอะไม่มีวันนี้เพราะว่าพอเหยียบเข้าถึงร้านปุ๊บได้ยินเสียงคนหนึ่งอะพูดบอกว่าวันนี้มีเต้าหู้ไหมเจ๊บอกว่าไม่มี น้ำตาไหลพรากเลย จานที่สองนะคะอันนี้เนื้อหนังไส้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เนื้อหนังไส้100 บาทสั่งเป็นกับอันนี้ของตากล้องเดี๋ยวตากล้องเขาจะกินกับข้าวเปล่านะคะให้ดูไส้ให้ดูไส้สวยคือมีความรู้สึกว่าพอมันมีเห็ดหอมปุ๊บมันทำให้มีสง่าราศีขึ้นเลยนะไอจานขาหมูอะแล้วก็อันนี้คืออะไรอันนี้
อันนี้เนื้อหนังไส้
ไม่ใช่คากิคาจักอะไรเหรอ
เอ้ยเออใช่ใช่คาจักคาจัก
เอาตากล้องหิวหรือไงมึนอันนี้คือคาจัก100
คาจักคาจัก
บาททุกจานเขาจะใส่เห็ดหอมมาให้ด้วยนะคะดูดิน่ากินเนอะแล้วก็จะมีอันนี้สั่งเพราะว่าอยากได้น้ำไข่ต้มใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่
ไข่สองใบใบละ10 บาท
ก็คือ20 บาท
ใช่ใช่
น้ำท่วมๆเลยนะเดี๋ยวเอามาราดเจ๊บอกว่าท่าทางจะชอบกินน้ำเนอะเลยให้น้ำมาถ้วยหนึ่งฟรีขอเขาได้มั้งคะเนอะแล้วก็เขาจะมีพริกกระเทียมพริกสดน้ำส้มอะไรอย่างนี้ไว้นะคะแล้วก็อันนี้เลยจะมีอาเจกคนนึงขายอยู่ข้างๆในร้านเดียวกันนะคะ
เขา
อันนี้ชาดำเย็นเป็นญาติ
เป็นญาติกันเขาเป็นญาติกันอ่า
ชาดำเย็นเท่าไหร่
ใช่ 15 บาท
15 บาทเหรอ
เขาแถมเป็นชาร้อนมาด้วย
เพราะปกติเดี๋ยวนี้กินน่ะเริ่มต้นกันที่20หมดแล้วนะ25ด้วยบางร้านน่ะเช้าร้อนอุ่นๆเลยค่ะร้อนร้อนเลยนะ <chuckles> ร้อนเลยอ่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงกินร้อนๆก็ดีเหมือนกันนะคะอ่ะมาลงมือกันเลยค่ะพี่ก้อยขอน้ำเข้ามาเพราะว่าวางไว้สักพักหนึ่งมันจะแห้งๆไปอ่ะก็เลยเอาน้ำราดเข้าไปนิดนึงนะคะให้ดูด้านรูปตัดนะคะจะเห็นหนังมันนะคะความหนาของมันแล้วก็เนื้อมันนะ กลิ่นหอมนะนั่งตรงนี้คือหอมเลยหอมขาหมูเลย รสน้ำมันจะกลางๆจริงๆนะอย่างที่เจ๊เขาพูดอะไม่เค็มเกินไม่หวานเกินแต่ไอตัวเนื้อหนังของขาหมูอะนุ่มมาก
เห็นเจ๊เขาเคลมว่าซดน้ำได้จริงเปล่า
จริงเหรอ
ก็เจ๊เขาเคลมเขาน้ำใสไงซดน้ำได้
ลองดูลองดูดูนะคะนี่นะน้ำเขาจะใสประมาณนี้นะคะ พี่ก้อยให้ดูนะ เออจริงน้ำเขาไม่เค็มปีอะ ขอลองซดดูนะเจ๊บอก หอมซีอิ๊วหอมแบบเครื่องยาจีนพะโล้มาในปริมาณพอๆกันเลยอ่ะ
อืม
คือซดได้จริงๆค่ะ อร่อยอ่ะ
เราว่าที่มันขับกลิ่นได้เพราะว่าเจ๊เขาใส่เหล้าจีนลงไปด้วยไง
อร่อยมากเลยต้องบอกเลยว่าเป็นน้ำขาหมูที่อร่อยมากเลย เด็ดขาด นี่นะคะแล้วก็เนื้อถ้าเป็นเนื้อเนี่ยเนื้อของเขาอ่ะให้ดูนะคะเขาจะหั่นมาเป็นชิ้นลูกเต๋าบล็อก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 อย่างเงี้ยทุกจานก็หั่นอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
แล้วเนื้อเขาก็จะเป็นชิ้นๆเลยนะคะแต่คำแรกอ่ะนุ่มมากแล้วรู้สึกได้ นุ่มจริงๆนุ่มมากเลยพี่ก้อยราดพริกน้ำส้มไปแล้วนะคะแล้วก็ราดน้ำเหมือนเดิมฉ่ำๆฉ่ำๆเลยนี่
เนื้อดูตอนแรกตอนเขาสับอะมันดูเหมือนมันจะไม่นุ่มนะเพราะว่ามันดูเป็นชิ้นๆเนี่ยมันไม่เละอะ เออแต่พอเอามากินนั้นนุ่มมากเลยนะ
เดี๋ยวมาถึงกินผักดองกับไอตัวเห็ดหอมนะคะพี่ก้อยเป็นคนชอบกินเห็ดหอมมากเลยนะ <chuckles> นี่ค่ะดูเห็ดหอมให้มาเยอะด้วยนะปริมาณอ่ะจริงอยากจะสั่งเห็ดหอมเปล่าๆได้ไหม
เออไม่รู้เดี๋ยว
น่าจะได้นะลองชิมเลยแล้วกันค่ะ
ถ้ามันหมดแล้วเขาจะขายให้ก้อย
ชอบเหมือนกินผัดหมี่ที่มันมีเห็ดหอมฉ่ำๆอ่ะแล้วเห็ดหอมฉ่ำมากเลยอ่ะ ผักดองผักดอง
อ๋อแต่ร้านสไตล์นี้เขาทำเองหมดแต่เขาไม่ซื้อหรอก
แต่รู้สึกว่าแบบให้น้อยไปนิดนึง <chuckles> ใครเคยกินผักกาดดองผัดไข่ไหมมันจะคล้ายๆอย่างนั้นน่ะแต่มันจะไม่เปรี้ยวและไม่เค็มเลยนะคะแต่มันแค่ไม่มีไข่อ่ะคือกินเล่นได้เลยอันเนี้ยเป็นผักกาดดองที่ไม่เค็มไม่เปรี้ยวแต่อร่อยจริงๆ ไส้นะคะ ลองไส้ดูนะเปื่อยไหมนะ นุ่มเปื่อยกินไม่ยากไม่เหนียวเลยไม่เหม็นด้วย เดี๋ยวมาลองคาจักกันนะคะจริงๆอ่ะเขามีทั้งคากิและคาจักทำไมตากล้องสั่งแต่คาจักอ่ะ
ต้องรีบสั่งเขาบอกไอ้นี่มันหมดเร็ว
อันนี้หมดเร็วเหรอ
อืม
อ๋อต้องรีบกินเลย
ทำไมร้านขาหมูเนี่ยทำไมพวกนี้มันชอบหมดเร็วนะ
<chuckles> สิมันมีน้อยหรือไงไม่รู้นะ เด้งๆหนึบๆความนุ่มกำลังดีไม่ได้เละเกินไปแล้วก็ตอนเคี้ยวอ่ะมันจะมีมันแทรกอยู่ใช่ไหมมันก็จะอร่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองกินไข่กันนะคะมา อันนี้ไข่อะไรตากล้อง
ไข่ไก่ไข่ไก่
เอาเข้าปากไปแล้วใช่ไหม
อืม
ลองดูนะคะไข่ไก่นะ ไข่ไก่จริงๆอันนี้นะ ถ้าใครมีลูกเด็กเล็กแดงนะสั่งอันเนี้ยแล้วก็ข้าวเปล่าอ่ะราดให้น้องกินอ่ะอร่อยมากบอกได้เลยอร่อยมาก มาค่ะกลับมาตรงนี้เลยนะเดี๋ยวพี่ก้อยจะรวมเหล่า <laughs> รวมดาวไว้อยู่ในหนึ่งคำนะคะมีทั้งเห็ดหอมพริกน้ำส้มกระเทียมแล้วก็พริกสดเลยนะคะ มีผักดองด้วย ผ่านไปผ่านมาตั้งหลายครั้งแล้วแต่เราก็ไม่เคยเจอเขาสักทีเพราะเขาเอาอะไรบังหน้าร้านเขาเพราะมันแดดร้อนใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วพรหมลิขิตอ่ะก็พาเรามาเจอกันจนได้แล้วเราก็คิดว่ามันจะเป็นเนื้อคู่ของเราไปอีกนานเลยร้านนี้ชอบมาก อิ่มแล้วค่ะบอกได้เลยว่าเป็นมื้อเช้าที่อิ่มมากๆเลยค่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะคะสำหรับร้านข้าวขาหมูเห็ดหอมน้ำใสไร้ไขมันเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ค่อนข้างประทับใจเลยค่ะตัวน้ำขาหมูเนี่ยนะคะถ้าจะให้คำจำกัดความแบบนี้จะได้ไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะมันจะมีความเชงเชงอ่ะซึ่งจริงๆอ่ะอาจจะใช้กับขาหมูไม่ได้นะพอกินแล้วเนี่ยมันไม่เหนียวคอไม่แสบคอเลยนะคะน้ำของเขาที่เนี่ยมันสดเล่นได้จริงๆตามที่เจ๊เขาบอกเลยอะค่ะในตัวเนื้อหนังของเขาเนี่ยพี่ก้อยคิดว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างนุ่มไม่เละเลยนะคะตัวเนื้อเนี่ยยังมีสัมผัสให้ได้เคี้ยวอร่อยๆเวลากินนะคะระหว่างกินเนี่ยจะมีกลิ่นหอมจางๆอาจจะเป็นเพราะว่าเจ๊เขาใส่เหล้าจีนไปในตอนตุ๋นขาหมูก็ได้นะคะมันเลยทำให้ขาหมูมีกลิ่นหอมที่ชัดเจนขึ้นกว่าปกติอะค่ะแล้วก็สำหรับคนที่ชอบกินเห็ดหอมนะคะโดยส่วนตัวพี่ก้อยก็เป็นคนชอบกินเห็ดหอมที่เนี่ยแต่ละจานของเขาใส่มาให้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะแล้วมันก็จะมีความนุ่มความฉ่ำมีความหอมนะมันก็จะเพิ่มมิติในเรื่องของกลิ่นเข้าไปได้อีกค่ะ
ไอ้นี่ก็ดีนะผักกาดดองเออผักกาดดองก็ไม่เหมือนใครนะ
เออใช่ เออใช่
เออมันเหมือนผักกาดดองธรรมดากินจะติดฟันเนี่ย
เออ
แต่นี่มันเหมือนมันเคี้ยวๆกรอบๆได้อะ
เออ
มีรสชาติเหมือนแบบกรุบๆนิดๆอะเหมือนที่เคี้ยวๆอะรสเหมือนอย่างที่ก้อยบอกอะเหมือนคล้ายๆผักกาดดองผัดไข่
<chuckles> แต่เขาจะไม่เค็มแล้วเขาก็จะไม่เปรี้ยวด้วยนะคืออันนี้คือทีเด็ดของเขาเลยนะ ค่ะอาเจกก็มาเพิ่มให้ <chuckles> น่ารักจริงๆเลยอาเจกขยันมากเลยที่ขายน้ำอยู่เนี่ยค่ะเอาเป็นว่าโดยรวมเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าโอ้โหเขาเป็นร้านเล็กๆอ่ะแต่รสชาติของเขาเนี่ยคู่ควรมากๆเลยค่ะ พี่ก้อยเดินไปถามอาเจกเขาว่าอันเนี้ยตรอกเนี้ยเขาเรียกว่าตรอกอะไรเขาบอกว่าชื่อตรอกโพแต่ชื่อเต็มๆว่าตรอกสมถวิลนะคะก็ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงกว่านะคะ เห็นได้เลยว่าคนกินมาเรื่อยๆน่าจะเป็นลูกค้าประจำอะค่ะถ้าใครอยากมากินนะแนะนำว่าให้มาเช้าๆว่าบางอย่างมันอาจจะหมดก่อนเวลานะใช่ไหม
ใช่ใช่
ขอบคุณทุกคนที่กินเป็นเพื่อนพี่ก้อยนะคะก็อย่าลืมไปตามพี่ก้อยต่อได้ใน Facebook Instagram TikTok แล้วก็ Lemon Egg Foodie Girl นะคะใครมีร้านเด็ดร้านอร่อยร้านในดวงใจเม้นบอกพี่ก้อยหน่อยนะคะถ้ารีวิวดีหรือก็ดูแล้วมันน่ากินจริงๆอะพี่ก้อยจะตามไปกินเลยค่ะขอบคุณค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย